ละครกระเทยทำแค่เห็นก็ขำทำได้ยังไง อดทนจนกว่าจะ land มีใครเคยได้ยินมีมนี้ไหมคะ
อดทนจนกว่าจะแลน อดทนจนกว่าจะแลน
มาจากละครกระเทยทำเนี่ยแหละค่ะ มีตัวละครแสดงหลักนั่นคือคุณแต่งและก็คุณดุจดาว After ยำและเกือบทุกคลิป mass หมดค่ะ พวกเขามีวิธีคิดทางการตลาดยังไง วันนี้โซอี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อที่ 1 Start Small เขาเริ่มจาก character ปูลมกับยายหวี ที่เป็น2 character ที่แต่งตัวน้อยแต่งหน้าน้อย ใส่ชุดโทรมๆแล้วก็ออกไปเก็บขยะ ด้วยความง่ายอย่างนี้ก็ทำให้เริ่มต้นได้ไวค่ะ และถ้าเกิดไม่ปังก็ไม่เจ็บตัวมากนัก หลังจากนั้นก็มี feedback จากคนดูว่าเขาคอมเมนต์ยังไง คุณแต่งก็ใช้คอมเมนต์เนี่ยค่ะ เป็นการพัฒนาในการ research ปรับให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ต่อยอดออกมาเป็น character อื่นๆ ที่เราได้เห็นกัน ข้อที่ 2 ใช้ความ real เพื่อทำให้เกิด magic moment ข้อนี้เขาทำทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยนะคะโซอี้บอกเลยว่านี่เป็นความลับของ creator หลายคนเลย เวลาที่เขาจะต้องถ่ายอะไรบางอย่างที่เป็นมุกเนี่ยเขาจะเตรียมกันให้น้อยที่สุดเพื่อให้ได้ reaction จริงที่เป็นธรรมชาติ แล้วคนดูก็จะรู้สึกร่วมได้มากกว่า เหมือนละครกระเทยทำที่คุณแต่งเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะคุยโครงเรื่องกันแค่คร่าวๆเท่านั้น แล้วที่เหลือจะเล่นสดไปเลยค่ะ และที่สำคัญชอบเปลี่ยนบทหน้างาน เพื่อให้คนที่แสดงด้วยเนี่ยหลุดขำออกมาแล้วก็จะได้มุกใหม่ๆที่กลายเป็นมีมได้
Good evening, ladies and gentlemen. First of all, I would like to inform you that ชื่อกูชื่ออะไรเปรี้ยว หวาน
ข้อ 3 ใส่ใจกับการบริหาร Energy ค่ะ คุณแต่งเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะถ่ายตัวที่มีลูกค้าสลับกับตัวที่ไม่มีลูกค้า เพื่อให้ Energy เนี่ยไม่เครียดจนเกินไป และที่สำคัญคนดูก็จะรู้สึกว่าไม่โดนยัดเยียดขายของทุก EP ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเอาดารามาร่วมแสดงเพื่อดึงดูดคนดูด้วย อย่างเช่น คุณชมพู่ที่มาเล่นเป็นแอร์และได้มีการ tie-in โทรศัพท์ซัมซุงค่ะ หรือคุณนิโคเด็กเส้นฝึกงาน ลามไปจนถึงเจ้าของโทฟุซังก็มาร่วมแสดงด้วยจนเกิดเป็นสีสันใหม่ๆทำให้คนดูดูการขายของแบบไม่เบื่อเลยค่ะโซอี้DigitalShortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก EP